วันนี้จะมาแนะนำพืชชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเหมือนอะไรเอ่ย เรียกว่าหม่าหงก ถ้าบ้านเราเรียกว่ามะเหนียงบ้านค่ะ นี่นะคะ เป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ เวลาทานก็เอาไปต้มนะคะ รสชาติจะเหมือนถั่วลิสงหรือว่าถั่วปากอ้านะคะ รสชาตินั้นเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ จะมีขนอยู่รอบๆนะคะ คล้ายๆมะเหนียง แต่ถ้ามะเหนียงนี่คือจะคันนะคะ อันนี้จะไม่คันค่ะ เพราะว่ามันทานได้เนาะ เป็นพืชแบบชาวบ้านนะคะ ออกเป็นพวงเลยนะคะ เวลาต้มก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ จะได้มีรสชาติหน่อย เดี๋ยวสักพักเราจะนำไปต้มนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ จะได้มีรสชาติมันๆเค็มๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มเลยนะคะ